สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเปิดเชลซีนะผมนะ เชลซียังไม่เปิดนะ เปิดแมนซิตี้ไม่อย่างเกลือเลย เอาจริง โคตรเกลือนะฮะ เชลซี เชลซี อยากได้ใคร มาคอสอลองโซ่เหรอ ไม่สิ ไม่สิ อยากได้ใครวะ จอร์จินโญ่เหรอ เดี๋ยวนะ เมสันเมาส์เหรอ เออ เมสันเมาส์ก็ดีนะ อับราฮัมเกปานะฮะ กองเต้เห็นว่าโหดมากนะฮะ เห็นว่าโหดมากๆเลยนะครับผม เป็นโกโลกองเต้นะ โอ้ย อะไรเนี่ย นี่เวลหนึ่งใช่ปะ <laughs> อันนี้คือเวลหนึ่งใช่ปะ โอ้โห stamina balance โอ้โห เกมรับโคตรสุด ดูส่งสั้นเปิดบอลดิ speed ก็กลางๆ ส่งสั้นเปิดบอล โอ้โห กองเต้ต้องมาแล้ว พอ เปิดเลย <laughs> กองเต้ เอากองเต้ โอ้โห แม่งเวลหนึ่งอย่างโหดเลยนะ ไป ขอแค่ไม่ซ้ำอ่ะ ขอแค่ไม่ซ้ำก็พอแล้วผมอ่ะ ไม่เอาอะไรเยอะ ขอแค่ไม่ซ้ำก็พอแล้ว เกปา <sighs> ถอนหายใจเฮือกเลยฮะ เกปาครับผม เป็นโกมันเยอะมากแล้วอะ ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ ขอดูค่าพลังหน่อยสิ คร่าวๆคร่าวๆเวลหนึ่งนะฮะ เวลหนึ่งกระโดด86ประมาณ90ได้อยู่นะ เดี๋ยวค่อยรีวิวหรือเปล่า ตำแหน่งโกกับกองหลังเป็นตำแหน่งที่รีวิวค่อนข้างยากนะ ต้องเล่นแบบเยอะมากอะต้องเล่นเยอะ มันไม่ใช่ตำแหน่งที่โดดเด่นเนี่ย ต้องเล่นเยอะ ถ้ากองหน้านัดเดียวสองนัดรู้เรื่องเลย มาครับผม สวย เฮ้ย เบอร์2ชื่ออะไรเนี่ย <laughs> เห็นสีผิวนึกว่ากองเต้ โอ้โห รูดิเกอร์ครับผม เห็นสีผิวนึกว่ากองเต้ ดีใจชิบหายเมื่อกี้ โอ้โห ทำบาปกูแท้ <laughs> นะ กองเต้เหอะ กองเต้เหอะ อยากได้กองเต้วะ ดูจากค่าพลังอย่างโหด อีกแล้วเหรอ ก็น่าเบื่อทุกคน เอาจริงนะ โคตรน่าเบื่อเลย ได้แต่โกไม่ซ้ำๆ ได้ซ้ำอยู่นั่นแหละอาทิตย์เนี้ย โคตรน่าเบื่อ เปิดอะไรไม่ค่อยดีเลย ไม่เคยได้ตัวดีเลยกับเขาเลยนะฮะ เกปา รูดิเกอร์ เกปามีหรือยังวะ น่าจะมีหรือเปล่าวะ เช็คก่อนว่าเกปามีหรือเปล่า position น่าจะล่างสุดนั่นแหละ โกนะฮะ เฮ้ย ไม่ล่างสุดดิ เดี๋ยวนะ position อยู่ข้างบนกดผิด ไป เกปามีหรือเปล่าวะ หรือว่าเคยมีหรือเปล่าวะ โอ้โห เกปา นี่ไง เคยมีแล้วอะดิ เคยมีแล้วอะดิ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขี้เกียจว่ะเอาเข้าใหม่ดีกว่า จบๆ มันจะได้อยู่บนสุดนะ เวลดูดิ มันจะ95ป่ะ จะ95ป่ะ โอ้โห ต้องรีวิวเกียร์ปา นะ รีวิวกองหลัง <laughs> กองหลังกับโกอีกแล้วนะ โอ้โห ตัวล็อกอินเหลือแค่อันเดียวไม่อยากออกรหัสนะฮะ 94 เกปาวะ เกปาวะ แต่ดีนะ 99 หมดเลยนะ 99 ทั้งหมดนะ แต่ กระโดด 91 พอๆกับสเตเกนเวอร์ชันก่อนๆนู่นเลย พอๆกันตี 94เองอะ รูดิเกอร์ล่ะ อัพเวลไป รูดิเกอร์เท่าไหร่วะ เชี่ยเอ้ย โอ้โห กองเต้ก็ไม่ได้ เมสันเมาส์ก็ไม่ได้ 96 เฮ้ย 96 ก็ ใช้เล่นนะ 96 นะ 96 ส่งสั้นเปิดบอล ค่อนข้างโอเคนะ ส่งสั้นเปิดบอล โมงก็ได้ speed ก็โอเคนะ speed นะ แข็งแกร่ง 95 stamina 89 ได้อยู่ ไม่น่าเกลียด นะ ไม่น่าเกลียดนะ เกมรับ 95 ball winning 98 aggression 94 ไม่น่าเกลียดนะ ได้อยู่ ได้อยู่ ผมว่า ได้อยู่ skill ก็ค่อนข้าง ไม่เยอะมากนะครับผม แต่ก็จำเป็นนะฮะ โอเค รูดิเกอร์นะ กับเกปา รีวิวส่งตัวนี้แหละ คอยดูแล้วกันนะ โอตาเมนดี้เหรอ โอตามอื่นลองอัพ อัพอีกแล้ว อัพอีกแล้ว หยุดเลย หยุดเลย <laughs> โอเคครับผม วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะ โอ้โห รูดิเกอร์เกปา ผมไม่ชอบตัวซ้ำเลยจริงนะ เปิดแมนซิตี้ก็ซ้ำ เปิดเชลซีก็ซ้ำอ่ะ นี่ไงไม่อยากเปิดวันเนี้ย ดวงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่วะ ซ้ำเอา ซ้ำเอานะ โอเคทุกคน ใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปละ บ๊ายบาย Let's go.